วิธีทำไข่ออนเซ็นนะคะ ให้ไข่ขาวนุ่มๆ ไข่แดงเป็นก้อนเหนียวหนึบแบบนี้เลยค่ะ ไข่ออนเซ็นหรือว่าไข่ลวกนะคะ ทานคู่กับพริกไทยนะคะ แล้วก็ซอสแม็กกี้อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปแค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ไข่ที่จะใช้ทำไข่ออนเซ็นจะใช้เป็นไข่ไก่ทั้งหมด ห้า ฟองค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ไข่ไก่เนี่ยเราต้องล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยมันจะติดเศษผงเศษฝุ่นแล้วก็ขี้ไก่เนาะ เพราะฉะนั้นก่อนจะนำไปทำไข่ออนเซ็นหรือว่าไข่ลวก เราจะต้องทำการล้างน้ำให้สะอาดก่อน ใช้มือนะคะ ค่อยๆถูเบาๆตรงเปลือกของเขา ถูเบาๆนะคะ อย่าถูแรง ถ้าถูแรงเดี๋ยวไข่มันจะแตกแล้วจะเสียเนาะ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะเตรียมน้ำเปล่านะคะ เพื่อที่จะทำการลวกไข่ออนเซ็น น้ำเปล่าใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้มาใส่หม้อเพื่อที่จะทำการต้มในการลวกไข่นะคะ ใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา จากนั้นเราก็ทำการเปิดแก๊สต้มให้น้ำเดือดได้เลยค่ะ เดือดแบบนี้เดือดพล่านเลยนะคะ เมื่อเดือดแบบนี้แล้วเราก็ทำการปิดไฟได้เลย เมื่อปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป สองร้อย มิลลิลิตร เคเลใช้ที่ตวงน้ำเมื่อสักครู่นี้ตวงนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปผสมกับน้ำร้อนได้เลย สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทยอยนำไข่ที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย ทยอยใส่ลงไปได้เลยค่ะ ไข่แค่เลใช้ทั้งหมด ห้า ฟองนะคะ ปริมาณน้ำที่แค่เลให้เนี่ยใช้ได้ประมาณ แปด ฟองนะคะเพื่อนๆ ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ พักไว้ทั้งหมด ยี่สิบ นาที เมื่อครบเวลา ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ นี่คือไข่ที่ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะตักออกนะคะ ไปพักไว้ในกระมังข้างนอก กระมังที่เราจะตักไข่ไปพักให้ใส่น้ำเย็นจัด เพื่อเป็นการน็อกความสุกของไข่นะคะ ถ้าเราไม่น็อกความสุกของไข่เนี่ย เปลือกไข่มันยังจะมีความร้อนเนาะ จะทำให้ไข่ที่ว่ามันเป็นออนเซ็นสวยๆ จะกลายเป็นไข่สุกมากกว่านั้นแทนนะคะ นี่ค่ะใส่ในน้ำเย็นไว้เลย เดี๋ยวเรามาตอกดูกันทีละใบเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไข่ขาวนุ่มๆนะคะ ไข่แดงเป็นก้อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ใบที่สองเนาะ นี่ค่ะเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สามกันเลย นี่ค่ะ ไข่แดงเป็นก้อนเลยนะคะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ ไข่ขาวนุ่มๆ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวแค่เลก็จะโรยด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้หรือว่าซอสฝาเขียวลงไปนะคะ กินค่ะบอกเลยว่าอร่อยมาก ใครที่ชอบทานไข่ลวกหรือว่าไข่ออนเซ็นลองเอาไปทำกันดูนะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ